ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ โดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับ อันนี้ก็ที่ สุขุมวิทพัทยานะครับ ติดกับ ศูนย์โตโยต้านาจอมเทียนนะครับ อันนี้ก็ได้ตลาดน้ำสี่ภาคมาประมาณ สามร้อย เมตรนะครับ อยู่ซ้ายมือนะครับ อันนี้ก็เป็น กำแพงหินกันดินนะครับ สูงที่เมตรยี่สิบเซนนะครับรากฐานที่ เจ็ดสิบนะครับรวมกันที่เมตรเก้าสิบนะครับ ความยาวที่ สามสิบสาม เมตรนะครับ เติมเหล็ก ดี บี ยี่สิบสอง มิลนะครับ ทุก ทุกระยะ เมตรสิบเซนนะครับ อันนี้ อันนี้ก็เป็นที่ดินของร้านกฤษดาการยางนะครับ ซอยสยามคันทรีคลับนะครับ ก็อันนี้ก็ มาทำกำแพงหินกันดินนะครับ ถมดินเต็มนะครับ ติดกับถนนสุขุมวิทนะครับ อันนี้ ครับทุกระยะ สาม เมตรนะครับ เราจะเสียบเหล็กนะครับจำนวนสี่เส้นเป็นเหล็ก ดี บี สิบสอง นะครับ เพื่อทำเป็น เหล็กหัวเสานะครับ เพื่อให้มีการต่อเสาทำกำแพงอิฐบล็อกได้ง่ายๆนะครับ ด้านนอกก็อยู่ในขั้นตอนของการก่อนะครับ ยังไม่ได้ยาแนวนะครับ อันนี้ ก็จะอัปเดตให้ดูตามขั้นตอนนะครับ เราก็อัปเดตให้ดูกันทุกวันนะครับจนกว่างานจะเสร็จนะครับ ครับถ้า ถ้าสนใจนะครับ อยากจะทำกำแพงหินสวยๆนะครับ แข็งแรงนะครับ นึกถึงช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ รับออกแบบติดตั้งงานหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ อันนี้ก็จะเน้นเรื่องความแข็งแรงนะครับเพราะถมดินเต็มนะครับ ครับสนใจอยากจะชมหน้างานจริงก็ วิ่งมาได้เลยนะครับ ติดกับศูนย์โตโยต้านาจอมเทียนนะครับ กำแพงหินกันดินนะครับ กรีดลายนะครับ ก็ในย่านแนวก็กรีดลายแถบนอกนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับของด้านนอกนะครับ ด้านในก็ถมดินเต็มนะครับ ก็ก่อปูนเต็มไปเลยนะครับ อันนี้ ครับก็ จะอัปเดตให้ดูจนฝางานจะเสร็จนะครับ ขอฝากผลงาน กำแพงหินกั้นดินนะครับ ของทีมงานช่างนุพัทยา ไว้ด้วยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับคำแนะนำนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปกำแพงหินเรียงหิน งานหินทุกชนิดนะครับ ให้พี่น้องเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เพื่อเป็นไอเดียในการทำกำแพงรั้วบ้านนะครับกำแพงกันดินนะครับ กำแพงหินทุกรูปแบบนะครับ ตกแต่งบ้านนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า ครับ สวัสดีครับ